เมื่อช่วงค่ำของวันที่สิบสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มาให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็จะมีการแสดง
ที่วิหารพระแม่กาลีพัทยา
ทั้งหมดสี่ชุด
โดยนายภาคิน พนาชาติ ผู้บริหารวิหารพระแม่กาลีพัทยา ได้จัดงานเทศกาลดีปาวลี หรือดิวาลี หรือเทศกาลแห่งแสงไฟ เพื่อเป็นศูนย์รวมในการเฉลิมฉลองเทศกาลสำคัญให้คณะศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธาได้มาพบปะกัน ร่วมกันบูชาพระแม่กาลี
นะครับแต่ให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกลับบ้าน
ผู้สื่อข่าวรายงานว่าผู้เข้าร่วมพิธีส่วนใหญ่สวมชุดจำลององค์เทพและมหาเทวี
มาเจอลูกหลานมาเห็นลูกหลานกัน เต้น เวลาแห่เรา
พร้อมเดินขบวนแห่รอบวิหาร
องค์เทพทุกองค์เนี่ย
และกระทำพิธีบวงสรวงบูชาไฟ
จะเปิดกัน ซึ่งมันก็เป็นทั้งคุณและโทษ
ทั้งนี้เทศกาลดิวาลีหรือเทศกาลแห่งแสงไฟของชาวฮินดู ซิกข์ และเซน ที่เฉลิมฉลองในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของซีกโลกเหนือ ถือเป็นหนึ่งในเทศกาลที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของศาสนาฮินดู การใช้แสงสว่างในเทศกาลแห่งแสงเป็นสัญลักษณ์หมายถึงชัยชนะของแสงเหนือความมืดมิด ความดีเหนือความชั่วร้าย